สวัสดีค่ะ YuiLundSweden จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็ออกมาป่าค่ะ จะมาสำรวจดูว่าเห็ดออกหรือยังเห็นหลาย ๆ ที่เขาเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ พอดีว่าเราทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็เลยยังไม่ได้มาเก็บสักที วันนี้ก็จะดูค่ะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็ป่ายังรกอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้ามาเก็บก็จะเป็น Kantarell Summer ค่ะ น่าจะมีคนเข้ามาแล้วแหละเมื่อกี้นี้ ตรงที่เราไปจอดรถจะเห็นมีรถมาจอดนะคะ มีร่องรอยของรถที่จอดอยู่ แล้วก็มีหญ้าเอ็นยืดขึ้นแล้วด้วยใบใหญ่ด้วย เพราะว่าฝนมันตกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราขากลับเราจะลองแวะดูอีกโซนหนึ่งเพื่อเก็บกลับไปตากทำชานะคะ ป่าก็ดูแห้งๆนะ แต่ว่าฝนมันตกมาหลายวันแล้วแหละ <coughs> ป่ายังแห้งอยู่เลย โซนนี้เป็นโซนที่เราเก็บตอนหน้าเห็ดนะคะ ไม่รู้ว่าหน้านี้มีหรือเปล่า ก็ลองแวะเข้ามาดูจริงๆไม่อยากเข้าเท่าไหร่เพราะว่ายังมีหญ้าอยู่แล้วถ้ามีหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเห็บ พื้นที่แห้งมากนะคะ ฝนไม่ตกเหรอแถวนี้ ในเมืองมันจะชุ่มฉ่ำมากเลยอะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะยังไง ไม่มีวี่แววเลยค่ะ เป็นตุ่มเป็นตออะไรก็ไม่มี <laughs> สงสัยจะได้หญ้าเอ็นยืดกลับบ้านค่ะวันนี้ ดูก็ดินชุ่มๆในบางส่วนนะ โอเคข้ามมาอีกฝั่งก็เห็นนี่นะคะ เหลืองๆอันนี้ แล้วก็อันนี้เพิ่งขึ้นเองนิดเดียว มีหลายอันอยู่ค่ะ ก็แสดงว่าเขาเริ่มมาแล้ว แต่ว่าฝนครั้งนี้ยังไม่สะใจมากพอ ก็เลยยังไม่โตมากนะคะ ก็เริ่มหาเก็บหญ้าเอ็นยืดนะคะ เมื่อกี้ไปโซนหนึ่งเยอะมาก แต่ว่าเพี้ยมันลงหลังใบอ่ะ ก็เลยไม่เอา มาดูตรงนี้แทน ใบเล็กแต่ว่าไม่มีเพลี้ย นี่นะคะ ตอนนี้เก็บหญ้าเอ็นยืดได้ตะกร้าน้อยหนึ่งค่ะ ตะกร้านี้ก็ประมาณสองลิตรอะถ้าใส่เห็ด ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีเพลี้ยด้วย ต้นนี้สวยมากนะคะ เราก็จะไม่ถอนต้นนะคะ เราจะเด็ดไปแค่ใบ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้แตกอีก เราก็จะมาเก็บอีกค่ะ ค่ะ เราก็มาสำรวจเท่านี้นะคะ วันนี้ป่ายังแห้งอยู่ค่ะ ต่อให้เป็นหญ้ามอสก็ยังแห้งอยู่นะคะ ก็หายสงสัยแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ แดดร้อน แล้วก็ในโซนเมืองอื่นเนี่ยเขาก็มีออกไปเก็บกันบ้าง แล้วก็เลยอยากรู้ว่าโซนตัวเองเป็นยังไงบ้างสรุปว่าก็ยังไม่มีนะคะ แต่ก็ไม่กลับบ้านมือเปล่านะคะ ได้หญ้าเอ็นยืดไป เต็มสองลิตรนะคะ เมื่อกี้นี้ เทออกไปแล้ว แล้วก็เก็บได้อีกครึ่งหนึ่ง ก็สักประมาณสามลิตรวันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งแล้วก็ทำชาค่ะ ส่วนใหญ่จะดื่มเยอะนะคะ ในช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก YuiLundSweden ค่ะ สวัสดีค่ะ